บรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่เขต สาม จังหวัดเชียงใหม่นั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ โดยที่มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นมั่นใจว่าบรรยากาศจะเป็นไปอย่างเรียบร้อย และคาดว่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันนี้ค่ะ เช้าที่ผ่านมานายประพันธ์ นายโกวิทกรรมการการเลือกตั้งได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและสังเกตการเลือกตั้งที่โรงเรียนบ้านหนองโค้ง ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพงบรรยากาศในบริเวณดังกล่าวนั้นมีหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งสิ้นจำนวน สาม หน่วย มีประชาชนรอใช้สิทธิ์ตั้งแต่ก่อนเปิดหีบเลือกตั้ง และหลังจากเปิดหีบนั้นมีประชาชนทยอยมาลงคะแนนต่อเนื่อง โดยการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้คาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินร้อยละเจ็ดสิบ เพราะว่ามีการตื่นตัวในเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้า การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ รวมถึงบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครที่สร้างความสนใจให้กับประชาชน โดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่ สาม จังหวัดเชียงใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างลงนะคะ ตอนนี้มีจำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด สามร้อยเก้า หน่วย มีผู้สมัครรับเลือกตั้งรวม สี่ คน ขณะที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน โดยก่อนหน้านี้มีผู้มีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาจำนวน ห้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า คนคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นคาดการณ์ว่าจะสามารถแจ้งผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการภายในเวลา สิบเก้า นาฬิกา และการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีตัวแทนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งของประเทศติมอร์เลสเต้เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย ส่วนการทุจริตและการร้องเรียนต่างๆนั้นนายประพันธ์ได้กล่าวนะคะว่าคืนที่ผ่านมายังไม่พบความผิดปกติใดๆ ส่วนกรณีการร้องเรียนที่เข้ามายังกกตนั้นขณะนี้มีจำนวน ห้า เรื่องได้แก่กรณีการขนคนไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้า การวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการ การกล่าวให้ร้ายผู้สมัคร การข่มขู่คุกคาม และการจับกุมผู้ที่คาดว่าจะซื้อเสียง ซึ่งเรื่องทั้งหมดนั้นกกตจังหวัดได้ดำเนินการสอบสวนไปตามขั้นตอนแล้ว โดยหากสามารถพิจารณาได้ทันภายใน สามสิบ วัน หลังจากการเลือกตั้งก็จะมีการดำเนินคดี ขณะเดียวกันค่ะบรรยากาศระหว่างการตรวจเยี่ยมของนายประพันธ์นั้นมีประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรายหนึ่งได้นำรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง ซึ่งมีสติกเกอร์หาเสียงของผู้สมัครรายหนึ่งติดอยู่รอบบริเวณรถ แล้วก็เข้ามาจอดบริเวณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตที่ สาม ซึ่งอยู่ภายในโรงเรียนบ้านหนองโค้งและใกล้กับหน่วยเลือกตั้งทำให้เจ้าหน้าที่กกตนั้นต้องรีบมาตรวจสอบ แล้วก็ทำลายสติกเกอร์ดังกล่าวที่ติดอยู่รอบรถจักรยานยนต์คันนั้นทิ้งเนื่องจากการทำเนื่องจากว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง พร้อมทั้งชี้แจงด้วยนะคะว่ารถคันดังกล่าวนั้นเป็นรถของผู้พิการที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว แต่น่าจะไม่ทราบว่าไม่สามารถนำยานพาหนะที่ติดแผ่นป้ายหาเสียงของผู้สมัครเข้ามาในหน่วยเลือกตั้งได้ค่ะ